ถามป๊อปตอบปั๊บกับวง bamm
ถามป๊อปตอบปั๊บกับวง ทักไปก่อนเลยครับ
ไปก่อนค่ะ
ทำไปก่อนครับ
move on เป็นวงกตครับเพราะผมสับสนอยู่
เฮ้ยอเม
ไม่ใช่เออเม
ส
on เป็นวงกลมแล้วกันครับ
มุฟแล้วแต่คนแล้วกันค่ะ
ถ้าเป็นคนเหมือนกันครับ
บล็อกครับ แล้วก็เอาอีกแอคหนึ่งไปส่อง
ยังส่องอยู่ค่ะ
บล็อกแล้วก็เอาเอมาส่องอะ
step เดียวกัน ป๊อปครับ พูดเมื่อกี้พูดเยอะมาก
ขอเข้าห้องน้ำหน่อย
เออจริง
เหรอวะมันน่าจะพูดเหรอวะ
เหรอวะกะเพราหมูไม่ใส่ใบกะเพราครับ เพราะว่าเหมือนจะมีแต่ก็ไม่มีอยู่
เฮ้ย
ใช่
อื
เหมือนอยู่ตรงนี้แต่ก็ไม่ได้อยู่อะไรอย่างงี้
ม
ข้าวกะเพราไก่เกาหลีสไตล์ญี่ปุ่น
โอ้โห
เพราะว่าไม่ชัดเจน
ไม่ใช่จริงตกลงจะเป็นอะไรกัน
อ
จะเป็นอะไรใช่
แน่
ืมของหนูเป็นหมูสับผัดน้ำเลียบค่ะ เพราะว่าอยากกิน
ทำไมอะ อ๋
อ๋อไม่เกี่ยวกัน
เฉย
อ อันนี้
เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
ๆเออเออเออใช่
ไม่เป็นไรเสียใจวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เสียใจอีก เสียใจไปเรื่อยๆจนกว่าจะจะจะเอือมระอากับความเสียใจของตัวเอง
จะหาย ถ้าแกไม่สงสารตัวเอง ก็ลองสมเพชตัวเองดู
นี่
ออกมาก
รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย
เอ่อเธอเก่งที่สุดแล้วครับ เป็นเพลงสำหรับคนที่อยากที่จะเก่งขึ้นไปอีก ใช่ครับ
เออ nowhere ครับผมไม่ผมไว้ชัดเจนครับเพราะว่ายอดวิวจะได้เยอะๆครับ
ไม่อ่อมค่ะ เพราะว่าอยากให้เราวิวเยอะๆขึ้นเหมือนกันค่ะ อยู่ตรงไหน
ตรงไหนเออผมอะไรเห็นตรงไหน
ใหญ่ตรงหนูครับผมทำไมอะใหญ่ตรงหนูไม่ได้เหรอเอาใหม่เอาใหม่เอาไม่ชัดเจนนะฮะ
เออ
ไม่ชัดเจนใหญ่
โอเค
พูดมันมา